สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขับรถผ่าน เมือง เอ่อ ชื่อเมืองอะไรเนาะจำไม่ได้พื้นระหว่างทางที่เราจะไป Bendigo ค่ะ เจอ Silo Art ก็เลยหยุดถ่ายภาพ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่ชอบ โอ้สวยสวย นั่นมันจะมีประวัติของคนที่ทำอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะ ไปให้ดูก่อน แล้วค่อย มาถ่ายภาพ เอ้ยมาถ่ายวิดีโอตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่มันจะมีประวัติของคนที่เขาสร้างนี่ตัวนี้ paint ไม่เมื่อไม่นานนะคะ เพราะว่าประมาณ ปีสองพันสิบ เท่าไหร่สิบแปดหรือไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูค่ะ เขาจะบอกตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้อ่านอยู่นะ อ๋อ Banfield Banfield Tree Fish about this project โอ้ complete สองพันยี่สิบ เขาเริ่มต้น paint เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะไปเจอช่วง อ๋อ นี่ไง เริ่มต้น paint เมื่อวันที่สองเดือนมีนาถึงวันที่ยี่สิบห้าเมษา สิบสองสัปดาห์ค่ะ โอ้ เก่งมาก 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 เก่งมากอุ้ยโอ้นี่ไง นี่ไงเขาโชว์เลยว่า โอ้ เอาเครนมาอุ้ย เก่งเก่ง สุดยอด นี่ ทีม โบโบเทล เขาจะเป็นหัวหน้าทีมค่ะ หัวหน้าทีม และอันนี้ก็จะเป็นลูกทีมของเขานะคะ โอ้ย เก่ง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  สุดยอด Colbinabbin Silo Art Trail อืมเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ตอนนี้เมื่อกี้รถ คันนี้เขามาส่ง มาส่งพืชพันธุ์ทางการเกษตรนั่นแหละ ข้าวบาบาเล่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เขามา มา มาจอดตรงเนี้ยค่ะ มาใส่ไซโลตรงเนี้ยค่ะเขาเพิ่งออกไปค่ะ เขาโหลดเสร็จพอดี แสงไม่มีค่ะ เมฆมาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้ก็ยังมีแสงดีๆค่ะ แต่ก็พอมองเห็นเนาะ อ่า ปรับนิดนึง อ่ะ ให้แหงนแหงนหน้าพอเห็นไซโลชัดๆ เนี่ยค่ะ ออสเตรเลียจะเป็นประเทศที่มี Silo Art เยอะมากเลยค่ะ มีทั่วทั้งออสเตรเลียค่ะ อืม เก่งจังเลย เขาก็จะใช้รถเครน เขาใช้เครนเนาะที่เห็นในรูปเมื่อกี้ในการพ่น ดู อันนี้ก็เป็นขบวนรถไฟ เออ แต่ไอโซโลตัวน้อยนี่ไม่ได้พ่นเนาะ พ่นแต่สี ไอจุดตรงนี้จะเป็น จะเป็นจุดที่โหลดพืชผลทางการเกษตรเข้าไปข้างในอ่ะ โอ้โอ้ยแสดงว่าตรงนี้เขาก็จะมี มันเป็นลานกว้างที่จะแสดงคอนเสิร์ตได้เลยนะเนี่ย อันนี้คืออะไร Come to Colbo เอ๊ะ หรือว่าเมืองนี้มันจะชื่อ Colbo หรือเปล่า ไซโล อ๋อ อาจจะเป็นวันที่เปิดการเปิดมั้ง ตอนเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย ดู อ๋อ Colbinabbin Silo Art อ่านว่า Colbinabbin Silo Art or not <laughs> บางที บางทีออกเสียงมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ภาษาอังกฤษของออสเตรเลีย มันก็เป็นเอกลักษณ์สร้างชื่อเสียงให้เมือง เมืองนี้จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นทางผ่านจากแมนฟิลด์ไป Bendigo รถพ่วงเข้ามาโหลด บางทีก็มีสามพ่วงยาวๆเลยนะคะ ช่วงนี้แค่เป็นช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ แต่ว่าโอ้ฝนจะมาอีกละ ก็ยังดีนะ ตอนที่มาถึงนี่ Colbinabbin หรือว่าชื่อเมือง เฮ้ย ขอโทษที คือไม่ได้พอขับรถผ่านแล้วไม่ได้ศึกษาว่าเมืองนี้มันชื่ออะไร เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ค่าแรง ค่าสี ค่า ที่จะทำให้มันเกิดภาพอย่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วภาพเขาก็ทำแบบละเอียดด้วยนะ สวยอะ่ะ สวยมาก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ